ไปเข้าไปไอ้จิ๋วเร็วแค่ผ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามีสินค้านะครับเป็น อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์การใช้งานนะครับกับหัวแร้งนะครับหัวแร้งบัดกรีนะครับ วันนี้ทางร้านอาซีบุรพาก็มาแนะนำแนวทางการเลือกซื้อหัวแร้งนะครับ ที่ มีประสิทธิภาพในการใช้งานสะดวกนะครับและทนนะฮะ ก็จะเป็นหัวแร้งที่มีระบบ speed low high ได้นะครับแบบนี้นะฮะ นะครับเป็นหัวแร้งแช่นะครับสามารถเสียบแช่ได้นะครับมีระบบ high low ได้นะฮะ ตรงนี้นะครับ สังเกตรุ่นนี้จะมีปลายหัวแร้งที่ใหญ่นะฮะแหลมนะครับ รุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะผมแนะนำนะครับท่านผู้ชมครับสังเกตนะฮะปลายหัวแหลมนี้ก็จะ เป็นปลายที่ เป็นเหล็กกล้านะครับซึ่งไม่มีการสึกหรอนะครับนี่ข้อดีมันครับเวลาเชื่อมตะกั่วเข้าไปนะครับตะกั่วก็จะมี จะติดที่ปลายหัวแร้งตรงนี้นะมันจะติดตรงนี้ไปนะ ก็ทำให้เรา ใช้งานได้เชื่อมอะไรได้ง่าย ๆขึ้นนะเชื่อมติดง่ายและลายง่ายนะครับตรงนี้นะฮะ จะไม่มีขี้เขม่าเกาะนะครับทำว่าถ้าเป็นหัวแร้งธรรมดานะครับ ก็จะดำๆเขอะๆนะฮะ ก็ทำให้การใช้งานลำบากขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ200กว่าบาทนะครับ200ต้นๆนะประมาณ250 บาทนะครับนะฮะ แบบนี้นะครับ สามารถกด speed ได้20 วัตต์ถึง130 วัตต์นะครับ สามารถจี้แบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ที่ว่ายากๆนะครับใช้ความร้อนสูงๆรุ่นนี้ แบตเตอรี่ได้สบายนะครับแบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่โพนะ หัวแบตเตอรี่โพ จะใช้ความร้อนได้สูงนะ หัวแรงทั่วไปก็จะเอาไม่อยู่นะครับเอาไม่ออกเลยนะครับปวดหัวกันมากเลยนะครับ ก็รุ่นนี้แนะนำนะครับจะแบตเตอรี่ โซเก็ตแบตเตอรี่หรือจะเป็น แจ็คบานาน่ามอเตอร์สปีดนะฮะ แจ็ค มอเตอร์นะที่ว่าแบตเตอรี่ยากก็ตัวนี้สบายเลยครับใช้งานสะดวกและทนด้วยนะฮะ ก็ผมเองก็ทดลองใช้มาหลายรุ่นนะครับ ตัวนี้ประทับใจมากครับผม